สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมาตัดกิ่งหรือว่าการคว้านกิ่งนะครับ วิธีการตัดกิ่งครับ เราไม่อยากให้มีดเนี่ยเลยเข้าไปโดนหน่อด้านในก็คือ มันจะโดนก้านด้านในนะครับทำให้ก้านด้านในออกมาเนี่ยเป็นรอยแผล นะครับ ดังนั้นเราอย่าหั่นแบบนี้นะครับ อย่าเอามีดเข้าไปโดยตรงแบบนี้นะ คือให้เราหั่นแบบนี้แหละ แต่ว่ามันจะไม่ขาดนะครับ เราหั่นแบบนี้แต่ว่าไม่ขาดนะครับ อย่าหั่นขาดทีเดียวครับ มันจะเลยโดนหน่อข้างในนะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้ครับ เราต้องหั่น ออกด้านข้างนะครับ โดยใช้แค่ปลายมีดมีดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อย่าหั่นแบบนี้ครับ อย่าหั่นแบบนี้นะ แล้วก็ค่อยๆปาดไปด้านข้างครับผม นี่ครับ ปาดไปเรื่อยๆครับ นี่ค่อยๆปาดไปนะครับ ครับ เพียงเท่านี้ ก้านด้านในก็จะไม่โดนมีดแล้วนะครับ ปัญหาคือมีมดครับตอนนี้ มีมด มีแมลงเพลี้ยต่างๆครับเล่นงานนะครับ นะครับ ก็พยายามอย่าเอามีดหั่นเข้าไปโดยตรงนะครับ หลักการแล้วก็คือ นะครับ หั่นแบบนี้แหละนะครับผม จะหั่นให้ดูนะ หั่นแบบนี้เลยนะครับ หั่นแบบนี้แต่ว่าหั่นไม่ขาดนะครับผม แล้วก็มาซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ ครับ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็การกรีดเยื่อหุ้มครับ เยื่อหุ้มเนี่ย กรีดเปิดออกนะครับ ก็จะใช้ปลายปลายมีดนะครับผม นะครับ ถ้าดึงไม่ขาดหรือว่าดึงไม่ออกก็ ซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้ที่บ้านผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องของแมลงครับผม แมลงเยอะมากๆครับ แล้วก็ มาชอบกัดกินหน่ออ่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้ของผมก็คือ ผมจะใช้ ยางในรถมอเตอร์ไซค์ครับผม มารัดเอาไว้นะครับ เป็นการป้องกันแมลงนะครับ เพราะว่า มันมีต้นหนึ่งครับ ตายไปแล้วครับ เพราะว่า ผมกรีดแบบนี้แหละ แต่ว่ามี ตัวอะไรไม่รู้ครับ มากัดหน่ออ่อนนะครับ เป็นรูโบเลยครับ ก็คือตายไปเลยต้นนั้นนะครับ ติดเชื้อตายครับต้นนั้น วิธีแก้เราก็จะใช้ ยางในรถมอเตอร์ไซค์ครับ นะครับ เพราะว่าหน่ออ่อนมากๆครับ มันโดนแมลงกัดได้ง่ายขึ้นนะครับ ครับ วิธีแก้ของผมนะครับก็คือใช้แบบนี้แหละนะครับ เป็นการป้องกันแมลงครับผม เราจะมัดไม่แน่นครับผม เป็นการรัดแบบเบาๆนะครับ เบาๆมือ นะครับ ครับกันด้วงกันแมลงต่างๆมากินหน่ออ่อนนะครับ นะครับ วิธีป้องกันแมลงของผมครับ คลิปนี้นำมาฝากกันไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ